ล้อมรอบไปด้วยหมอก
เมื่อยปวดแขน
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราไปไสครับ นี่
ไปใส่ละ ผาหำหดปวดแขน
มาสองคันครับ พามาทดสอบการขับขี่ <laughs> เอามาซ้อมมาซ้อม
ทั้งนั้นเนี่ย
โอ้ อันนี้พี่บ้าทางไหนไม่รู้
I remember the feelings, they're hidden in the dark. I never let my feelings show. I feel the most when I'm alone. But now the rush is longing to be waking up. I belong in your future, but I'm fighting in the dark.
บ่เผ็ดหลายครับ
Never let
เอาเตี๋ยเอาเผ็ดเตี๋ย บ่หันขี่มาบ่เร็วนะครับ พอดีผมขี่ถ่าอันผู้ปั่นจักรยานนำก้นน่ะนะ
ครับขับเร็วไงไหนครับท่านผมนำบ่ทันครับขับเร็วเร็ว
มือใหม่เด้อ ยังมือใหม่อยู่ดิ
บ่กล้าแซง
โอ้ย ถนนตั้งบักกว้าง เบิ่งเขามีปีบเขายังไปซิ
บ่กล้าแซงครับ
เออ เดี๋ยวมันก็ชิน ต่อไปเดี๋ยวสิพาลุยน้ำเด้อ ประมาณนี้ ประมาณนี้
จอดไว้ผมลอยข้ามนะ
โอ้ย
Be alone. My life is empty without you, there'd be no home. I done wrong in the past, but I was fighting in the dark. And I won't hold my feelings back anymore. I wanna kiss the way we used to anymore.
60 บาท 80 คันหนึ่ง 100 ของมึง 100 ของกู 60
ผมมาสอง
เออ มาครั้งแรกมันก็ต้องพากันวอร์มจักหน่อย โอ้ย น้ำมันตื้นๆ หนึ่งดอก ตั้งหัวเข่านี่ ชิวๆ เข้ามา รอยกรถให้อยู่ เร็ว มาเนี่ย บ่มีหินดอก ทางเรียบๆ
Anymore. I wanna kiss the way we used to anymore. You don't have to wait anymore.
นี่ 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 ทาง
Holding on to feelings that I'm
พูดอะพูดอะพูดอะ ถ้าเป็นชื่อ
Way we used to anymore. You don't have to wait anymore.
ไปชมวิวกัน ไปถ่ายรูป เดี๋ยวกินกลับค่อยกลับมากินข้าวแล้วกัน นั่งเล่น ไปหานั่งกินหม่องพุ่นก็ได้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปหม่องหินที่มันยื่นๆก่อน จะถ่าย
ด้วยอุทยานแห่งชาติไทรทอง
จุด
ผาหำหดครับ
แข็งอยู่บ่ กระเป๋าคือ
ยังแข็งอยู่ ท่านเลยหด
สูงอยู่เด้นี่
Pour out on me.
กลับไปกรอกยาครับ สงสัยจะไข้แดด
นี่ถ้ามามื้อแดดออกน่ะ สิวิวสวยกว่านี้เด้นี่
มาแล้วครับ มื้อนี้หมักเองกับมือ
หมักเองกับมือ มือไผ
มือเพื่อน
มือเพื่อน ถ่าจนว่าแดดออกแล้ว แล้วเราก็สินอนนี่จนฮอด 3 ทุ่มค่อยกลับ
So hard to see from the moment we arrived. Cornelia, you are one.